ถ้าคุณผู้ชมกำลังหาร้านคาเฟ่ที่มีธรรมชาติห้อมล้อมในตัวเมืองและมีเป็ดตัวใหญ่ๆตัวนี้ อาหารน่าอร่อย บิงซูน่ากิน เราจะพาทุกคนไปในทริปนี้ ทริปนี้คุณผมจะพาทุกคนมานั่งชิลเอาในร้านที่มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยคุณ
เปิดมาร้านแรกก็เจอแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย
ร้านนี้ชื่อว่า Coffee Tree ครับผม ร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามกระทรวงสาธารณสุขเข้าซอยตรงไปเรื่อยๆเลยครับ ร้านอยู่ซ้ายมือ
ภายในร้านเนี่ยก็จะแบ่งออกมาเป็น2โซนนะเป็นโซนรับออเดอร์อาหารและน้ำก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆที่สามารถมานั่ง chill out กันได้นะหน้าร้านเลยนะ ชิลไหมล่ะ
แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือเป็นโซนที่ผมชอบมาก โซนนี้เป็นโซน outdoor ข้างนอกนะ เป็นโซนที่แบบมีต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยคุณ ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำซะเอาผมไม่อยากลุกออกไปไหนเลยแหละจริงๆ นี่พอคุณผมสั่งแมคคาเดเมียเค้กมา มันคือ signature ของร้านเว้ย คุณผมมีเรื่องจะบอกเว้ย คือพวกคุณอย่าไปสายกันนะเว้ยคุณ ร้านเนี้ยเปิดตั้งแต่ 9:30 ใช่ไหม แล้วผมไปถึงนู่นน่ะคือเที่ยง ทางร้านเนี่ยเบเกอรี่เขาขายดีมากเลยคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบๆไปหน่อยนะ เพราะเบเกอรี่มันหมดเร็วมาก ที่ผมไปเนี่ยเหลืออยู่แค่2ชิ้นเองคุณ นอกจากเมนูของหวานแล้วนะ ยังมีเมนูของคาวอีกต่างหากนั่นคือกุ้งผัดพริกขี้หนูสวน สปาเกตตี้ผัดขี้เมาทะเล แล้วก็ข้าวผัดกะเพราเนื้อไข่ดาวที่ผมสั่งมานั่นแหละ แล้วก็มีเมนี่คุณผมสั่งชาเขียวมา ผมเป็นคนชอบชาเขียวมากเลยจริงๆอ๋อสวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับ
ทำไมพี่มาสายแล้วครับเนี่ย
ผมมาสายนิดนึงนะเนี่ย
พี่อย่างนี้มาไม่ได้นะครับเนี่ยอาหารมันจะหมดนะ
รถมันติดนะครับ
พี่อย่าทำตัวแบบนี้สิครับ
โทษทีที่มาทำงานสายนะ
ดูสิครับเนี่ยโอ้โห ทุกคนเขารอนานนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
ทำไมนะฮะเนี่ยเอาอะไรมาฮะเนี่ย
เขินเลยเนี่ยมาสายเนี่ย เอาเสื้อไปแก้เขินก่อน
ผม อ๋อ
นั่งแป๊บ
นั่งสิครับ อย่ามาสายนะครับพี่ คราวหลังอ่ะ
คือรถมันติดนิดนึงนะ มาจากรังสิตเลยนะเนี่ย
เหรอ ออกมาจากรังสิตเลย อุ้ยทำไมเล็บแดงจังเลยเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรโอ้ยอย่ามามอง
โอ้โห อะไรเนี่ย
อย่าซูมสิ
โอ้ไม่น่าเชื่อ
จบแล้วกูอะ
เป็นแต๋วก็ไม่บอกแล้วเราเนี่ยแหม
ไม่ได้เป็น เขา
แดงไปเชียร์
เอาผู้หญิงเอามาทาเล็บเล่นเฉยๆเขาจะลอง
ทุกนิ้วแล้วเนี่ย 5 นิ้วเลยแล้วเนี่ยโอ้โห
อย่ายุ่งนะ โอ้ยุ่งมากแล้วมึงเนี่ย
<laughs> ลองมากันดูนะคุณผู้ชมที่นี่เลยนะ Coffee Tree นะครับก็ร้านเปิดตั้งแต่ 9:30 ถึง 1 ทุ่มนะครับส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิด 10:30 นะครับจนถึง 1 ทุ่มไม่ควรพลาดนะคุณร้านนี้บอกเลยว่าถ่ายรูปสวยมากสไตล์วินเทจโคตรสวยเลยคุณลองมาดูนะลองมานั่งกินลองมานั่งชิลกันดูผมว่าน่าจะโดนใจใครหลายๆคนเลยล่ะร้านต่อไปนะครับนั่นก็คือร้าน Sweet Duck Cafe นั่นเองร้านนะครับอยู่แถวถนนเลี่ยงเมืองสนามบินน้ำร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับผมร้านนี้ผมบอกเลยว่าคุณหนูนะครับคุณผู้หญิงนะครับห้ามพลาดเลยนะครับบอกเลยที่นี่มีเป็ดตัวใหญ่ๆเป็ดตัวน้อยๆเป็ดน่ารักไปหมดเลยนะฮะร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่ถ่ายรูปแนววินเทจได้ออกมาสวยอีกร้านหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับใครอยากลองก็มาถ่ายได้นะอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นครับว่าทำไมน้องๆหนูๆหรือคุณผู้หญิงเนี่ยต้องควรมาเพราะว่าที่นี่มีเค้กช็อกโกแลตที่น่าอร่อยมากและที่นี่ก็ยังมีบิงซูนะครับอันนี้ผมสั่งมาเป็นบิงซู banana โกโก้นั่นเองตัวเนื้อหรือความละเอียดของบิงซูเนี่ยพอผสมกับตัวผงโกโก้แล้วเนี่ยโอ้โห ละลายในปากเลยแหละเออไม่ไหวแล้วครับนี่ก็อีกอันหนึ่งคุณในนี่คือขนมปังปิ้งนูเทลล่าครับโอ้โหโรยไปด้วยวิปครีมแล้วก็นมข้นหวานแล้วก็ช็อกโกแลตโอ้ไม่ไหวแล้วคุณจะไปกินไม่ไหวกุญแจรถและดีตาก็สั่งไปอีกเครื่องดื่มมามันคือโกโก้นมข้นนั่นเองโอ้ตอนนี้ผมไม่ไหวแล้วเนี่ยผม <laughs> ไม่ไหวแล้วเว้ยขอแนะนำเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาต้องมานั่งดูสักครั้งผมรับรองว่ามันติดใจแน่ๆไม่ต้องห่วงและทางร้านนี่ยังตกแต่งร้านได้น่ารักมากและน่านั่งจริงๆเลยคุณผู้ชมต้องมาลองสักครั้งมาหาน้องเป็ดเป็ดทั้งหลายเนี่ยรับรองว่าจะติดใจอย่างแน่นอนเฮ้ยผมดูว่าผมหลุดมาอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะที่นี่แบบถ่ายรูปสวยมากคุณโดยเฉพาะแนว portrait เนี่ยผมว่าถ่ายออกมาได้สวยมากและที่นี่ก็คือร้าน Forest Cafe นั่นเองร้านนะครับอยู่ติดกับโรงแรมแอนนานาวาถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดซอยเลี่ยงเมืองปากเกร็ด16หรือไม่ก็ search ชื่อโรงแรมก็ได้ครับเพราะว่าบางทีอาจจะหาไม่เจอที่นี่นะครับล้อมรอบด้วยต้นไม้เต็มไปหมดเลยเขียวชอุ่มเต็มพื้นที่ไปหมดเลยนะฮะที่นี่ก็จะแบ่งออกเป็น2โซนครับมีโซนห้องแอร์และก็โซน outdoor ส่วนโซนห้องแอร์เนี่ยผมไม่ได้ไปถ่ายไว้นะครับเพราะว่าผมเลือกจะนั่งโซน outdoor และร้านนี้ผมเลือกมาในโซนช่วงเย็นนะครับเพราะว่าแสงช่วงเย็นเนี่ยจะสวยมากในที่สุดก็มาถึงช่วงที่จะต้องมาแกล้งคนดูกันอีกแล้วใช่ไหมล่ะและเมนูที่ผมสั่งมาก็คือเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่านั่นเองและของต้าก็จะเป็นข้าวไข่เจียวปูอัดแล้วก็ของแฟนผมก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายกับนักเก็ตไก่เอาจริงที่คุณที่ผมเลือกมาที่นี่ตอนเย็นเนี่ยก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยผมว่ามันดูชิลที่สุดและดูสวยมากๆล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติที่มีต้นไม้รายรอบเราแล้วก็มีแสงแดดยามเย็นเนี่ยส่องมาผมว่ามันโรแมนติกมากเลยคุณ
ช้อนเป็นไงบ้าง
ช้อนแรงบลอน
บอล <laughs> แรงบอล
นะเป็นนักชิมมือใหม่
ลองกินนะ
โอ้ร้อนมากระอุเลย
โอ้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับโอ้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับตอนนี้อาหารอร่อยไหมครับคุณไอ
ของกู
อ๋อ ของอ่ะ
ขอเอาน้ำอย่างเดียว
ตักโชว์ดิให้คนดูเขาแบบหิวกันที่บ้านไปเลย
เฮ้ยเหี้ย
ผมว่าไม่ต้องไปไหนไกลเลยคุณใกล้ๆบ้านเราก็มีผมไม่คิดเลยว่าร้านที่ผมไปทั้ง3ร้านเนี้ยจะอยู่ใกล้บ้านผมมาก ไม่คิดเลยว่าจะมีร้านแบบนี้อยู่ในตัวเมืองด้วยเว้ย ผมอยากให้ทุกคนลองไปสัมผัสดู ลองไปเที่ยว ลองไปถ่ายรูป แล้วกลับมาบอกผมหน่อยว่า คลิปที่ผมพาทุกคนไปเที่ยวเนี่ยและไปตามรอยผมมาเนี่ย เป็นยังไงกันบ้าง